ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะพี่ๆที่รักทุกท่านเลยนะคะผู้ที่ชื่นชอบสะสมพระเครื่องพระสมเด็จทุกท่านเลยค่ะวันนี้เรามาพบกันกับแม่ค้าช่องเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะเรามาพบกันในช่วงยามเย็นๆนะคะเสร็จสิ้นจากภารกิจการงานแล้วก็มานั่งดู พระกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะวันนี้แม่ค้าก็มีพระหลากหลายรายการเลยค่ะมาให้พี่ๆรับชมอยู่ที่สิบหกรายการด้วยกันนะคะช่องทางในการติดต่อค่ะ เพิ่มพูนพระเครื่องค่ะโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันเลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม นะคะเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวเท่านั้นนะคะในการติดต่อเช่าบูชา พระกับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ พี่ขาพระสมเด็จเนื้อสวยเนื้อแห้งค่ะ พระสมเด็จเนื้อสวยๆเนื้อแห้งๆเลยนะคะ ดูแล้วละมุนตาค่ะคุณลูกค้าขา เนื้อสวยเนื้อแห้งดูมีมวลสารค่ะ ราคาของเราค่ะเปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าอาจจะมีพระเหรียญนะคะราคาก็จะแตกต่างกันไปจากพระสมเด็จนะคะคุณพี่ๆ สวยแบบนี้คุณลูกค้าขาพี่ๆขาพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะแม่ค้าแนะนำโทรปิดกันได้เลยค่ะ เนื้อสวยๆเลยค่ะตรงอกตรงอกพระนะคะจะมีรอยยุบลงไปค่ะพี่ๆขาเนื้อสวยๆค่ะ ดูแลถูกตาถูกใจโทรปิดกันได้เลยนะคะราคาสามร้อยเท่านั้นค่ะ บริการจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ไปต่อรายการที่สองนะคะ อ่าพี่ๆขารายการนี้ สวยค่ะ โค้งซุ้มสวยๆ กลางอกพระมีรอยยุบ อ่าฐานแซมไหมคะอย่างนี้ พี่ๆท่านใดนะคะที่ชื่นชอบดูแล้วสะดุดตาต้องตาต้องใจโทรมาปิดกับแม่ค้าได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สองค่ะ ไปต่อรายการที่สามนะคะ รายการที่สาม แตกลายงา ความเก่าความแกร่งเป็นไปตามยุคตามสมัยค่ะพี่ๆค่ะ อก อกกลางอกพระมีรอยยุบลงไป หน้าอกมีเม็ดมวลสาร เนื้อสวยๆแห้งๆเก่าๆเลยค่ะพี่ๆ แม่ค้าแนะนำเลยนะคะ ชื่นชอบและโทรปิดเลยค่ะ อย่าลังเลค่ะ อ่า แม่ค้าก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ พี่ๆค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปเวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องด้วยค่ะ รายการนี้รายการที่สามนะคะ เนื้อหามวลสารแต่ละรายการก็แตกต่างกันไปนะคะ พี่ๆคะ ไปต่อรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่มีคราบน้ำมันต่างอิ้วด้วยนะคะ เก่าๆเลยค่ะ คุณลูกค้าเนื้อหามวลสารสวยๆ เนื้อหาเชิงลึกแม่ค้าอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ แม่ค้ายัง ยังไม่เก่ง ยังไม่เก่งสักเท่าไหร่ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ อ่า พี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ รายการนี้รายการที่สี่ค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้ไม่ปิดไม่ได้แล้วนะคะ พี่ๆค่ะ ราคาเบาๆเองค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ บริการจัดส่งฟรีเก็บปลายทางก็ได้ หรือว่าลูกค้าสะดวกโอนก็สามารถโอนได้นะคะ ไปต่อรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้า เนื้อยุบเนื้อย่นนะคะ เนื้อเก่าๆค่ะ พี่ๆค่ะ รายการนี้ สวยค่ะ แม่ค้าได้มายังไงแม่ค้าก็ปล่อยให้เช่าบูชาแบบนั้นเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ไม่มีการตกแต่งแต่งเติมใดๆทั้งสิ้นค่ะ เนื้อยุบเนื้อย่นนะคะ ไปต่อรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ แตกลายงา มีเม็ดมวลสารสีน้ำตาล สี อ่า สีอะไรบ้าง แตกลายงาสวยๆแตกลายงานนิดๆมีเม็ดมวลสาร อยู่บนเนื้อพระ ถ้าเกิดส่องกล้องนี่อาจจะแบบมองเห็นได้ชัดเจนมาก เพลินตาค่ะเนื้อพระสีเพลินตามากเลยคุณลูกค้าค่ะพี่ๆค่ะ เม็ดมวลสารนะคะสีน้ำตาลค่ะ อยู่หน้าองค์พระก็มีฐานพระก็มีนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้ก็สามร้อยบาทค่ะ ไปต่อรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะเนื้อหามวลสารแตกลายงา มีคราบน้ำมันตั้งอิ้วเบาๆขึ้นอ, ออกมาจาก เนื้อพระนะคะ มีเม็ดมวลสาร ขอบซุ้มโค้งสวยงามค่ะพี่ๆคะดูแล้วสวยดูแล้วเพลินตาค่ะ ดูแล้วใช่ดูแล้วชอบอย่าลังเลนะคะพี่ๆคะเปิดใจรับเช่าบูชากับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องค่ะแม่ค้ายินดีให้บริการนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ไปต่อรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเนื้อหามวลสารแตกลายงาเป็นไตตามยุคตามกาลเวลาค่ะพี่ๆมีเม็ดมวลสารสีดำนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังก็มีพระสมเด็จพระสมเด็จสองด้านเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้ เนื้อหาสวยงามค่ะเนื้อเก่าเนื้อสวยค่ะ รายการนี้ก็สามร้อยบาทเช่นเดียวกันเลยนะคะมีเม็ดมวลสารสีดำค่ะพี่ๆค่ะ แม่ค้าแนะนำเลยค่ะดูแล้วใช่ดูแล้วชอบอย่าลังเลค่ะ ปิดเลยนะคะพี่ๆค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้คือรายการที่แปดนะคะ ไปต่อค่ะ รายการที่เก้าค่ะดูเหรียญกันบ้างนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงปู่สวงค่ะ รายการนี้แม่ค้าขออยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบพระเครื่องทั่วไปพระเหรียญนะคะแม่ค้าแนะนำเลยค่ะวัดไผ่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนะคะรุ่นเทวดาเดินดิน ยันเสาห้าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ราคาจับต้องได้ไม่แพงค่ะ หลวงปู่สวงนะคะ เทวดาเดินดินค่ะ เนื้อสวยๆเก่าเดิมค่ะ ได้มายังไงปล่อยไปอย่างนั้นเลยค่ะ พี่ๆค่ะ สวยเดิมเลยนะคะ ไปต่อรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบนะคะ หลวงพ่อแก้ว เกสาโรค่ะ อายุ เก้าสิบสี่ ปี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ รายการนี้ก็ ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันเลยค่ะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการไหนนะคะ พี่ๆค่ะ รูปภาพไม่ชัดเจน แอดไลน์มาค่ะ แอดไลน์มาขอรูปภาพกับแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาปิด โทรมาปิดกันก็ได้เลยค่ะ ไปต่อรายการ ที่สิบ สิบสาม เออ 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 สิบเอ็ดค่ะ ขออภัยค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ สวยเดิมค่ะ พี่ๆค่ะ รายการนี้ก็ ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันเลยค่ะ สำนักสุสานไตรลักษณ์นะคะ จังหวัดลำปางค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ สวยเดิมค่ะ พี่ๆค่ะ แม่ค้าแนะนำโทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ดูแล้วใช้ดูแล้วชอบอย่าลังเลนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้คือรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เราไปต่อค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เนื้อสวยมาก พระสมเด็จพุทธซ้อนนะคะ เนื้อสวยๆ มีเม็ดมวลสาร ซุ้มโค้งสวยๆค่ะ สีส่อง สีละมุนตามาก เวลาส่องกล้องน่าจะสวยมากเลยค่ะ พอดีไหมคะ ตีกล้องไม่ได้ พี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบ รายการนี้สวยมากจริงๆค่ะ แม่ค้าแนะนำนะคะ ปิดได้ปิดเลยค่ะ พระสมเด็จพุทธซ้อนเนื้อสวยๆนะคะ เนื้อเก่าๆ มีเม็ดมวลสาร โค้งซุ้มสวยๆค่ะ รายการนี้ก็ สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆค่ะ ไปต่อค่ะ รายการที่ สิบสาม รายการที่ สิบสาม นะคะ พระซุ้มกอไหมคะ รายการนี้ รายการนี้ก็ สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆค่ะ ไปต่อรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆค่ะ รายการนี้ก็สามร้อยบาทเช่นเดียวกันเลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะที่ชื่นชอบสะสมนะคะ โทรมาปิดกันได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรอีกสักรอบนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม นะคะ รายการที่สิบสามค่ะ เนื้อหามวลสารแตกลายงา โค้งซุ้มสวยๆ เม็ดมวลสารสีดำสีน้ำตาลค่ะ มีคราบ ค่ามวลสารนะคะ พี่ๆขาสวยค่ะ รายการนี้ ถามไหมคะว่ารายการไหนสวย สวยทุกรายการค่ะ แล้วแต่ดุลพินิจของพี่ๆเนาะที่ชื่นชอบค่ะ ด้านหลังค่ะ อะไรเนี่ย สองศูนย์สี่ศูนย์ ปีพศไหมคะ ด้านหน้าค่ะ รายการนี้ก็สามร้อยบาทเช่นเดียวกันเลยนะคะ เนื้อหาสวยๆเลยค่ะ แตกลายงาอกนูน สวยงามค่ะ ไปต่อรายการที่สิบหก รายการสุดท้ายท้ายสุดสำหรับวันนี้แล้วนะคะ รายการที่สิบหก เนื้อสวยๆค่ะ รายการนี้ก็สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ราคาเบาๆจับต้องได้ค่ะ ด้านหลังก้างปลาค่ะ ด้านหน้าค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ ทั้งสิบหกรายการด้วยกันค่ะ พี่ๆคะแม่ค้าก็ขอฝากให้พี่ๆที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมทั้งเก่าและก็ใหม่ที่เข้ามาปิดกันด้วยนะคะ แม่ค้าก็ขอฝากช่องเพิ่มพูนพระเครื่องอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกท่านเลยนะคะทั้งที่เป็นลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าใหม่แม่ค้าก็ขอให้ แนะนำนะคะ ลองเปิดใจ ลองเปิดใจดูค่ะ พี่ๆคะ ลองเปิดใจเช่าบูชากับช่องเพิ่มพูนพระเครื่องดูนะคะ แม่ค้ายินดีให้บริการทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ค้าก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ